จากให้ทุกคนเริ่มต้นด้วยที่ต้นทุนต่ำตรงนี้
เพราะอย่างที่รู้กันนะว่าปลาสลิดนี่เนื้อเขาสุดยอดเลยนะพี่
คนนิยมตลอดแล้วก็ราคาไม่มีตก
ทำไมปลาสลิดเวลาขายเขาต้องตัดหัวพี่ต้น
สงสัยจะไม่หล่อมั้งครับ
<laughs> งงเหมือนกัน
<laughs> เราสามารถเลี้ยงลูกปลาสลิดในบ่อเดียวกันได้
ครับผม
แล้วก็เพาะพันธุ์ในบ่อเดียวกันได้จุดประสงค์คือแค่ต้องการส่งมอบความรู้ส่งต่อความรู้แล้วก็แนะนำเป็นแนวทางเข้ามาเรียนรู้ได้เลยครับเรียนรู้ฟรีนะครับไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลย
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ใครจะไปคิดครับว่าบ่อปูนเล็กๆที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้จะสามารถสร้างรายได้ได้วันนี้มีคำตอบแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเกษตรสัญจรด้วยนะครับและคนที่จะให้ความรู้เราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็คือพี่ต้นนั่นเอง
สวัสดีครับครับ
พี่ต้นบ่อที่เราเห็นนี่คือบ่ออะไรครับพี่
นี่คือบ่อเพาะลูกพันธุ์ครับบ่อเพาะลูกพันธุ์ของปลาสลิดที่ทางฟาร์มนำทำเพาะอยู่
ครับผม ครับ
เพราะเพื่อหนึ่งเราก็อยากให้ทุกคนเริ่มต้นด้วยที่ต้นทุนต่ำ
ครับผม
เพราะว่าอย่างบ่อบ่อปูเนี่ยลูกหนึ่งก็ประมาณ320นะครับเรานำพ่อแม่พันธุ์ไปชุดหนึ่งถ้าจากทางฟาร์มก็ 350ลงทุนแค่700กว่าบาทสิ่งที่ได้คุณเอ็กซ์จะเห็นไหมครับคืออะไร
ครับ ครับ ครับพี่เอาแหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ่อนี้คืออะไร
ลองดูนะครับ
งูป่ะพี่งู
ลูกพันธุ์ครับ
อ๋อลูกพันธุ์ลูกพันธุ์
นี่ครับลูกพันธุ์ปลาสลิดนะครับที่เราเพาะได้เห็นไหมครับ
อ๋อนี่คือปลาสลิดก็คือที่นี่เลี้ยงเป็นแบบบ่อปูน
นี่คือ บ่อปูนครับเพราะ
ใช้พื้นที่น้อย
ใช้พื้นที่น้อยครับ
ครับผม
ใช้พื้นที่บ้านของเราให้มีประโยชน์
ครับ
โดยการเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนนะครับคือบ่อปูน
ครับผม
ลองเพาะพันธุ์ลูกปลาสลิดเองก่อนนะครับเมื่อเรามีลูกพันธุ์เองแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อไปหา
ครับผม
เราก็นำลูกพันธุ์ไปขยายต่อเลี้ยงต่อให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
ก็คือเป็นการต่อยอดไปนั่นเองเนี่ยนะครับ
เนี่ยครับ หรือว่าเราจะขายลูกปลาก็ได้เพราะตลาดลูกปลาสลิดต้องการสูงมาก
ครับผม
ตรงนี้เราก็สามารถเริ่มต้น
ครับ
เพียงไม่กี่เดือนก็สร้างรายได้ได้แล้วครับผมตรงนี้
ครับ เพราะอย่างที่รู้กันนะว่าปลาสลิดนี่เนื้อเขาสุดยอดเลยนะพี่
ตลาดเป็นเขาเรียกราชาแห่งปลาครับคนนิยมตลอดแล้วก็ราคาไม่มีตกคือ
พี่ผมอยากรู้มาตลอดเลยก่อนจะมาผมก็คิดมาแล้ว
ฮะ
ทำไมปลาสลิดเวลาขายเขาต้องตัดหัวพี่ต้น
สงสัยจะไม่หล่อมั้งครับ
<laughs> งงเหมือนกัน
<laughs> การทำปลาสลิดแดดเดียวเนี่ยไข่ปลาสลิดเนี่ยเขาจะอยู่ที่ท้อง
ครับผม
สมมติถ้าเขาไปผ่าท้องเหมือนปลาอื่น
ฮะ
ไข่เขาก็จะร่วงไข่เขาก็จะแตกแล้วตัวปลาจะดูแฟบ เพราะปลาสลิดไม่ใช่ปลาไซส์ใหญ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นคือเขาจะมีไข่อยู่คือทำให้ตัวปลาเป็นพองขึ้น
ครับ
มันอยู่ใหญ่น่ากินแค่นั้นครับไม่มีอะไร
ครับผม อันนี้ก็เลยต้องตัดหัวออก
ตาถั่วอ้อครับแต่จะผ่าท้องกับไส้ออกไม่ได้
ครับผมจริงๆแล้วหัวมันกินได้ไหมพี่
อยู่ตลาดก็ จริงๆเราทอดกรอบกินได้ครับมันก็เหมือนปลากระดีจริงๆแล้วปลาสลิดเนี่ยก็เหมือนสายพันธุ์เดียวกับปลากระดีแต่มันใหญ่กว่า
ครับ ครับผม แต่อย่างว่าคนก็อาจจะไม่ค่อยนิยมนะอาจจะไปเน้นกินเนื้อ
ใช่ใช่ครับ
ครับอันนี้คือเราก็ได้คำตอบแล้วนะฮะเรื่องของทำไมต้องตัดหัวปลาสลิด
อ่า
ครับวันนี้ขอบคุณครับพี่ได้คำตอบหยอกหยอกจะบ้าแล้วยังไม่ได้เรียนรู้กันเลย
อ๋อ ยัง
ครับพี่โอเคพี่ต้นอยากรู้ว่ามันเลี้ยงได้แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงเหรอพี่
ครับ ครับ จริงครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูจากว่าผมทำได้ก็ดูจากผู้ที่เข้ามาอย่างเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ ครับ
คือเขาก็นำไปเลี้ยงแล้ว10 ลอง
อือฮึ
เกิดผล
ครับ
ก็กลับมาเอาอีกขยายต่อผู้ที่เข้ามาเลี้ยงผมจะติดตามผลตลอดว่า
ครับ
เป็นยังไง
อืม
มีปัญหาตรงไหนที่ตรงไหนก็จะโทรปรึกษากันตลอดเราก็ประคับประคองช่วยกันจนสำเร็จทุกคนนะครับ
อือฮึ ฮะ ฮะ ครับ ครับผม
อ่า
ก็อย่างที่เราเห็นนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นกันว่ามีการเลี้ยงในบ่อปูนเงี้ยเพราะว่าปกติเราจะเห็นกันเลี้ยงกันแบบในบ่อใหญ่ๆพื้นที่เยอะๆบ่อดินอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้น
อ่า ใช่ใช่ อ่าอ่า อ่าครับผม
การเติบโตนี่มันเท่ากันไหมครับพี่
การเติบโตอย่างที่รู้ว่าถ้าเราเลี้ยงลูกปลาในพื้นที่แคบเนี่ย
ฮะ
การเติบโตก็ช้าแต่บ่อปูนเนี่ยเหมาะสำหรับการไว้เพาะขยายพันธุ์เพื่อหนึ่งเรายังไม่ต้องไปทำลูกบ่อใหญ่ๆเลยเราลองเลี้ยงดูก่อนว่าเราเลี้ยงได้ไหมถ้าเราเลี้ยงได้เราค่อยขยายบ่อต่อ
ครับผม ครับ ฮะ ครับผม
อย่างเงี้ยครับมันจะลดต้นทุนการผลิต
ก็เหมือนเอาไว้เป็นศึกษาเริ่มต้นอะไรเงี้ยนะพี่นะ
ใช่ ใช่แล้วก็สำหรับมือใหม่นะครับอย่างที่คืออย่างผมเพาะน้ำใสเนี่ยถ้าคนให้ดูแลอาหาร
ครับผม ครับ
ไม่ดีเนี่ยจะเกิดน้ำเน่าได้ง่ายเราสมควรใส่ดินนะครับ
ครับผม
ลูกปลาสลิดถ้าการเพาะชำลูกปลาสลิดต้องมีดิน
ครับ
ถึงจะอยู่รอดแล้วก็โตไวเลี้ยงปลาสลิดแทบไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยครับถ้าเราใส่ดินลงไป
ครับผม การันตีไว้แล้วเพราะว่าทดลองมาแล้วเกือบ5
การันตีครับการันตี
ปี
ทดลองผิดลองถูกก็
แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ใช่ก็พยายามแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีก็ทำให้ดี
ครับผม
คราวนี้ผู้มาศึกษาต่อก็จบเลย
ครับผมเอาละครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มลองเลี้ยงปลาสลิดในบ่อปูนเล็กๆอย่างนี้แนะนำว่าวันนี้ให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเพราะว่าพี่ต้นบอกว่าคือไม่กักเลยวันนี้
ครับ ไม่กักเลยครับก็คือ
ให้เต็มที่เลย
ควรดูช่องคุณเอ็กซ์นี่คือกลับไปเลี้ยงได้เลยแน่นอน
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมกลับไปเลี้ยงเลยไม่ต้องทำแล้วพิธีกรกระทรวงเกษตรเดี๋ยวกลับไปเลี้ยงเลยเดี๋ยวจบตรงนี้
<laughs> ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
อ่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ต้นพาเดินดูรอบบ้านนิดนึงเห็นบอกว่าใช้พื้นที่น้อยแล้วก็ไม่ได้เยอะเลยบ่อวงที่เราเห็นเนี่ยก็คือมีไม่กี่บ่อนะพี่นะ
ใช่ครับ ไม่กระบอกครับผม
งั้นเดี๋ยวให้พี่ต้นพาเดินดูดีกว่าว่าบ่อไหนเป็นอะไรยังไงบ้างไป
อย่างเช่นบ่อ10 วงนะครับผมจะเน้นไว้เพาะลูกพันธุ์อย่างเดียว
ครับพี่ ครับ
เมื่ออย่างที่เมื่อกี้ผมช้อนลูกพันธุ์ได้โตไซส์นี้แล้วผมก็เริ่มแยกใส่ลงบ่อใหญ่บ่อใหญ่ที่ผมมีเพื่อเป็นการขุนลูกปลาให้โตเร็ว
ครับผม ครับ อือฮึ
เมื่อลูกปลาได้ไซส์ขนาดที่ผมบอกว่าคือเท่าไฟแช็กเนาะ
ครับผม
ผมก็นำย้ายมาอยู่บ่อพักหรือบ่อขุนในเนี้ยผมก็จะมีลูกปลาที่ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
มาดูกัน
นี่ก็เริ่มจะใหญ่ขึ้น
อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเพิ่ม step มาจากบ่อนู้นให้บ่อกว้างนิดนึง
ใช่เพราะว่าบ่อนู้นมันแคบนะครับลูกปลามันก็จะโตช้า
ครับผม ครับ
เราก็จะย้ายมาขุนเขาเรียกขุนหรือชำลูกปลา
แต่คล้ายปลาอันนี้เอามาหลอกผมป่ะเนี่ยปลากระดี่ป่ะเนี่ยพี่ต้น
โอ้ปลาสลิดครับปลาสลิดจะตัวลายครับปลากระดีให้ดูจุดกลมๆที่หางปลากระดี
อ๋อโอเค อันนี้ปลาสลิดนะ
100% ครับ
ไม่ใช่ปลากระดี่เอามาหลอกกันไม่ได้นะ
<laughs> คือปลาสลิดนี่คือบ่อที่ผมมาเพาะชำแยกต่างหากหรือมีผู้สนใจเลี้ยงเราก็ได้จับง่ายดูแลง่ายแล้วสมมติถ้าเกิดเราจะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ถูกไหมครับเราก็เอาไซส์เนี้ยนะครับมาลงบ่อนี้
โอเค ครับผม ครับ ครับผม ครับ มาดูกันฮะโอ้โหใช้พื้นที่ไม่เยอะเลย
ไม่เยอะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะใช้
อันนี้ คือเจ๋งมากชอบมาก
ตรงนี้เราก็จะย้ายลูกพันธุ์จากที่คุณเอ็กซ์เห็นเมื่อกี้ไหมครับไซส์ประมาณ2
ครับผม
นิ้ว
ครับ
เราก็นำมาลงบ่อดินเลย
บ่อนี้ก็จะกว้างมานิดนึง
กว้างขึ้นไปนิดนึงครับก้นบ่อเนี่ยจะมีดินนะครับ
ครับผม ครับผม
อาจจะมีดินอยู่แล้วก็พืชน้ำเอาสาหร่ายเอาผักตบใส่ไปเพื่อหนึ่งให้เป็นอาหารด้วยสองเป็นร่มด้วย
ครับ ครับผม
คราวนี้เราก็นำลูกปลาตรงนี้เข้ามา
ครับ
จนเลี้ยงให้โตก็โดยเฉลี่ยประมาณสัก1
ครับ
ปี
ฮะ
พูดง่ายๆครับผมจะตีพื้นฐานคือ1
ครับ
ปีเลย
ครับผม
พอเราได้โตปุ๊บเราก็จะดูดน้ำกันจับแยกพ่อแม่พันธุ์มา ผมก็จะพาคุณเอ็กซ์ไปดูพ่อแม่พันธุ์เนาะ
โอ้มาตาม step ตาม step มา
ก็คือผมจะทำเป็น step
ดู ครับผม
นี่คือบ่อเพาะรวมครับบ่อเนี้ยมันจะมีพ่อแม่พันธุ์ด้วย
ครับ ครับ
มีลูกพันธุ์อยู่ในบ่อด้วยเราค่อยจับแยกทีเดียวเพราะหนึ่งเราไม่อยากให้ผู้ที่เริ่มเลี้ยงไปทำบ่อหลายบ่อเพราะปลาสลิดเขาไม่กินลูกเราสามารถเลี้ยงลูกปลาสลิดในบ่อเดียวกันได้แล้วก็เพาะพันธุ์ในบ่อเดียวกันได้แล้วถึงเวลาเราค่อยมาแยกไซส์แล้วส่วนถ้าเราจะนำพ่อแม่พันธุ์มาจริงเราอาจจะต้องดูดน้ำปล่อยน้ำบ่อทีหนึ่งแล้วเราก็มาคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับผม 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 ครับ ครับผม
เพราะการใส่ดินเนี่ยน้ำไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ
อือฮึ
น้ำเราปล่อยทิ้งเลยแห้งเราก็เติมแห้งเราก็เติมเพราะน้ำปลาสลิดจะไม่เน่าเห็นไหมครับถ้าใส่ดิน
ครับพี่ คือแทบไม่มีกลิ่นเลยนะเพราะว่าปกติเราไปเนี่ยเราจะได้กลิ่นนะแม้แต่บ่อใหญ่ก็จะได้กลิ่น
ใช่ครับไม่มีกลิ่นเลยครับดมได้เลย ใช่ก็คือปลาสลิดเขาเป็นปลากินพืชอยู่แล้วน้ำเรื่องการของน้ำเสียไม่ค่อยมีจากนี้เรานำมาเลี้ยงแล้วโตเราได้พ่อแม่พันธุ์ผมก็จะคัดพ่อแม่พันธุ์ย้ายมาอยู่บ่อนี้ครับที่ผมคัดแยกมาเนี่ยเพื่อให้เขาเรียกคนที่สนใจ
ครับ ครับผม
เข้าไปศึกษาต่อโดยการที่ผมจะคัดพ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์เต็มวัยแล้วก็ท้องแล้ว
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
เพื่อให้คนที่ไปเลี้ยงต่อเนี่ยเขาได้เห็นลูกเลย
ครับผม
เห็นผลไวผมจะไม่ใส่ผักตบเลยเห็นไหมครับในบ่อเนี่ยโล่งเลยมีแค่สาหร่ายกันแหนเพื่อให้เขากินแต่เราไม่มีที่ให้เขาทำวอร์ดก่อนล้างแบบนี้
โอเค ครับ ครับผมเพื่อไม่ให้เขาผสมพันธุ์ก่อนเพราะว่าชุดนี้คือจะไปเอาเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ไปจำหน่ายให้กับเขาเรียกว่าเครือข่ายเพื่อนๆที่สนใจเลี้ยง
ถูกต้องครับ พร้อมแล้ว เพื่อนๆที่สนใจเลี้ยง
ครับผมฮะ
อย่างช้าไม่เกิน1 เดือนก็ได้ลูกเต็มบ่อทุกคนเลย
ครับ ครับผม
นี่คือ
อันนี้บ่อเปล่าป่ะหลอกป่ะมีปลาไหมพี่
มีครับอ๋อ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยพี่ต้น
เราลองดูนะครับลองดูลองช้อนเล่นๆดูนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะได้ดูด้วยนะฮะว่าพ่อแม่พันธุ์เขาขนาดไหนโอ้โหนี่
นี่เห็นไหมครับ
โอ้ พี่ต้นตัวโคตรใหญ่เลย
พ่อแม่พันธุ์ตัวนี้คือแบบไซส์เต็มวัยนะครับก็คือ
อายุเท่าไหร่เนี่ยพี่
ประมาณปีนึงครับปีฝ่าเห็นไหมครับท้องเบ้อเร่อเลย
ปีหนึ่ง โอ้โห
ให้สังเกตนี่เห็นไหมครับ
นี่
นี่คือท้อง
อ๋อเขาจะมีความนูนนะพี่นะ
ใช่จะมีความนูนนี่คือไข่เต็มท้องผมเป่งเลย
ครับผม
คุณเอ็กซ์ลองจับดู
มันจะมีความแบบ
เนี่ย ดึง
นึบๆหน่อยนิดนึง
นี่คือเพศเมียครับ
ครับผม
ที่พร้อมวางไข่แล้ว
ครับผม
ตรงนี้เราก็
ดูยังไงพี่เพศเมียเพศผู้เพราะว่าจับมานี่คือเหมือนกันหมดเลยนะ
ปลา ให้ดูที่ครีบหลังนะครับ
ครับผม
ครีบหลังคุณเอ็กซ์เห็นไหมครับคือมันจะอยู่แค่ครึ่งของโคนหาง
อันนี้
จะทู่เห็นไหมครับถ้าจับอย่างนี้คือจะทู่
เห็นไหม
ปลาจะทู่นะครับ
ครับผม
อันนี้คือตัวเมียเห็นไหมครับนี้เราก็จะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถือไว้ไม่ตายใช่ไหมพี่
ไม่ตายไม่ตาย
โอเคจะได้เทียบให้เห็นเลย
เพศผู้นะครับเห็นไหมครับครีบหลังเห็นไหมจะแหลมยาวถึงโคนหางเลยเห็นไหมครับ
ครับ
ก็จับได้ไหมครับ
นี่ตรงนี้
ครีบหลังจะยาวแหลมถึงโคนหาง
ส่วนตัวเมียจะไม่ถึง
ใช่
นี่อ๋อ
นั่นคือสังเกตที่ครีบหลังอย่างเดียวพอครับเห็นไหมครับนี่จะยาวแหลมเลยไหมครับนี่คือสังเกตเพศปลาสลิดแค่นี้พอครับเพราะเห็นไหมสีกับลำตัวเรามองแทบไม่ออกเลย
โอเค ครับผม มองไม่รู้เลยนะพี่ดูดิว่าแบบ
เรามองแทบไม่ออกเลย
โอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นอย่างนี้เลยดีกว่าพี่ต้นสมมุติว่าผมอยากจะเริ่มเลี้ยงเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะเริ่มเลี้ยงก็คือเริ่มต้นคือบ่อวงก่อนเลย
ครับ บ่อวงปูน1ใบครับแล้วแต่พื้นที่คราวนี้เราเตรียมบ่อวงปูนผมให้ดูบ่อว่างๆก่อนก็ได้ครับ
ครับผม มาเลยครับผมบ่อวงบางคนอาจจะมีอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อ
ไม่ต้องไปซื้อครับมีบ่อเก่าบ่ออะไรก็มาดัดแปลงทำได้เลยครับจะเป็นบ่อใหญ่ที่เรามีอยู่แล้วเราก็มาเลี้ยงปลาสลิดได้
ครับผม ครับผม พี่ต้นอย่างถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อมาเราจะต้องขังน้ำล้างเลี้ยงอะไรก่อนไหมพี่
ก็จริงๆแล้วก็คือบ่อวงปูนเนี่ยก็สมควรที่จะแช่
ครับผม
บางท่านก็แช่ต้นกล้วยแต่ผมแนะนำเป็น ด่างทับทิม ก็คือด่างทับทิมใส่จะไปครึ่งช้อนนะครับ
ครับผม
เราแช่สัก3 วันก็พอแล้ว
ครับผม
เมื่อแช่เสร็จปุ๊บเราก็ล้างออกคือไม่ต้องไปขัดนะครับ
อือฮึ
ฉีดน้ำออกธรรมดาพอแล้วเราก็เตรียมดิน
ครับผม
ดินก็เป็นดินพวกดินขอบบ่อดินนาดินอะไรพวกนี้
ก็คือหัวไร่ปลายนานั่นแหละ
เอามาปูไว้เลยครับเอามาปูไว้ประมาณสัก10
ครับผม
เซน
10 เซน
มาคันนี้ก็ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวนะพี่บ่อนี่ต้องเจาะเหมือนกันไหม
ก็ถ้าเจาะได้คือมันก็สะดวกกับการถ่ายน้ำเรา
อ่าฮะครับผม
เสร็จแล้วก็เติมน้ำใส่ครับประมาณเท่านี้ให้เหลือขอบบ่อไว้สัก10 เซนเสร็จปุ๊บเรานำผักตบมาเลยครับนำผักตบมาใส่ให้เป็นกอ
ครับพี่
1กันเขากระโดด 2เป็นร่ม3ไปที่ให้เขาวางไข่
ครับ ครับ
นี่แล้วก็
ไม่มีผักตบได้ไหมพี่
ก็คือเท่าที่ทำมาผักตบดีที่สุด
อ่าครับ
พวกผักบุ้งผักอะไรผมว่ามันไม่ค่อยดีมันเน่าเร็วเรียบร้อยเราก็นำพ่อแม่พันธุ์มาลง
ครับผม
ส่วนพ่อแม่พันธุ์ที่ผมแนะนำครับคืออัตรา1 ต่อ 2ตัวผู้ 1ตัวเมีย2ตัว
ก็คือ ตัวผู้1ตัว ตัวเมีย2ตัว
เพื่ออะไรครับเพราะ 1บางทีเราไม่รู้ว่าตัวเมียตัวไหนเขาจะจับไข่ก่อน
ครับ อ่า
เพื่อเป็นการคนที่ไปเลี้ยงไม่ต้องไปรอนาน
ครับผม
สมมุติตัวที่1เราใส่ไปไม่พร้อม
ครับ
ตัวที่2เราใส่ไปเนี่ยพร้อมแล้วเขาก็จับตัวผู้นี้ก่อนเขาจับปุ๊บประมาณสักจากลูกฟาร์มมาคือไม่เกิน2
ครับ
อาทิตย์
ประมาณ2อาทิตย์
ไม่เกินครับเกิน2 อาทิตย์ก็จะเห็นบอดมีลูกแล้วคราวนี้
ครับ อ๋อโอเคก็คือสังเกตวอร์ดเหมือนประกัดเลย
เมื่อประกาศเลยครับนั่นเดียวกับประกาศเลยแต่เราไม่ต้องช้อนไข่ออกนะครับ
อ๋อครับผม ครับ
เพราะเขาไม่กินไข่ตัวเองไม่เหมือนประกาศ
ครับผมพอเราเห็นวอร์ดปุ๊บแสดงรู้แล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว ประมาณสัก2 วันอ่ะวอดจะเริ่มสีเป็นสีเหลือง
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นอ่ะโอกาสได้ลูกเนี่ย100%เลยไม่เกิน4 วันเราจะเห็นลูกเล็กๆเลยครับ
ครับผม
เป็นลูกลายเล็กๆเต็มบ่อไปเลยเพราะแม่พันธุ์ปลาสลิดแม่หนึ่งจะออกลูกได้ประมาณ
อือฮึ
1,500 ตัวถึง 3,000 ตัวคราวนี้การที่เราจะอนุบาลในรองเนี่ย
ครับ
มันยาก
อืม
ที่จะทำให้รอด
ครับผม
เพราะว่ามันแน่น
ครับ
เราควรมีบ่อใหญ่
ครับผม
หรือมีบ่อเด็กนะครับเพื่อแยก
เอาไว้พักเอาไว้พักครับผม
เพื่อพักสัก20 วันนะครับ
ครับ
ลูกปลาสลิดจะเริ่มเท่าหัวไม่ขีดแล้ว
ครับผม
ค่อยๆช้อนพ่อแม่พันธุ์ออก
อ๋อโอเคก็คือเอาพ่อแม่พันธุ์ออกไปก่อนเอาไป
ไม่ใช่เอาไปไหนครับเอามาเพาะได้อีก
อ๋อเขาเพาะได้อีกเหรอครับ
เพาะได้อีกครับเพราะเรามี2แม่ก็จะมีอีกชุดหนึ่งโดยการที่เรา
อ๋อโอเค
ไม่ต้องลงทุนเยอะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเพาะ
ครับผม
นี่คือเทคนิคที่ผมทำอยู่นะ
อ่ะฮะตัวผู้หนึ่งเมียสามได้ไหมพี่
ได้ครับ
เมียห้าไปเลยเมียห้าเลย
เยอะเกินไป
อ๋อเยอะเกินไป
3 ตัวพอเต็มที่ก็คือ2
อ๋อโอเคอ่ะ
ตัวเนี่ยกำลังดีเพราะว่าแค่ต้องการให้เขาได้ลูกแต่ละชุดแต่ละชุดไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ
ครับผม อ่า
แค่ผมแนะนำแค่2 ตัวพอ
เพราะว่าพื้นที่ด้วยนะ
เพราะว่าพื้นที่มันแคบ
พ่อแม่แยกไปอีกบ่อหนึ่งและลูกเขายังไงต่อครับพี่
ลูกเราก็ดูแลอนุบาล
ครับผม
อีกสัก เดือนหรือเดือนครึ่ง
ครับ
ก็อย่างที่ใช้เบเกตที่คุณเอ็กเห็น
ไปดูอีกทีดีกว่าไปดูอีกทีดีกว่าเดือนครึ่งอันนี้ไอ้ระหว่างนี้เราให้เขากินอะไรพี่ต้น
ก็ผมก็จะให้อาหารเม็ดนะครับลอยส่วนลูกปลาลูกเล็กเนี่ยเราก็ใช้อาหารเม็ดที่เรามีอยู่เนี่ยบดเป็นผง
อ่ะฮะ
บดเป็นผงลอยไว้ก่อนเขาเรียกว่าโปรยครับ
ครับผม
แล้วก็บางส่วนเราให้เป็นอาหารเม็ดก็คือเราก็ลอยไปเลยเพราะว่าลูกปลาเนี่ยเขาไงเขากินไม่ได้เพราะปลาที่เป็นปลาปากเล็ก
อ่าโอเค
เอาละอาหารมันยุ่ย เขาก็จะมาเก็บต่อกินเขาเองเพื่อ
ครับเราให้เขาช่วงไหนยังไงบ้างครับ
ก็คือให้เช้ามื้อเดียวเลยครับสำหรับลูกปลาใช่ใช่
อ๋อเช้ามื้อเดียว แต่ไม่ต้องให้เยอะมาก
ไม่ต้องให้เยอะมากเพราะโอกาสน้ำที่จะเน่าสูง ผมถึงให้ใส่ดินกันเอาไว้เพราะว่าถ้าใส่ดินไปแล้วเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยเน่าเพราะ
ขอย้ำอีกทีนึงอาหารอะไรนะพี่
อาหารกบครับเน้นเป็นอาหารกบ
อาหารกบ
อาหารกบครับเพราะว่าอาหารกบเนี่ยโปรตีนมันจะสูงทำให้ปลาสลิดโตไวแล้วก็อยู่รอด
ครับผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ไซส์ประมาณกี่วันนะพี่
นี่ก็ ประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนครับ
เดือนครึ่ง ถึง 2 เดือน
แต่ นี่แม่อยู่กับลูกเห็นไหมครับ
อ๋อก็คือเขาก็ไม่กินเลยเลี้ยงลูกได้
ไม่กินไม่กินแต่ผมทำให้ดูเนี่ย นี่คือแม่อยู่กับลูกเห็นไหมครับ
อู้แต่ประมาณเนี่ยนิ้วโป้งนะพี่นะ
ใช่ใช่อุ้ย
นิ้วโป้ง จริงๆแล้วเดือนครึ่งนี้ก็คือขายได้แล้วเหมือนกัน
ขายได้นะครับสายนี้ก็เริ่มขายได้แล้วตัวละบาทขายได้สบายๆเลย
แต่ช่วงใหม่ๆยังไม่ต้องขาย
ยังไม่ต้องขายเก็บไว้ก่อนให้เรามีเยอะๆก่อนที่เหลือเราค่อยจำหน่าย
แนะนำ ครับผม
ดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการทำปลาสลิดเนี่ยเราลงทุนครั้งเดียว
ครับผม
เราจะมีลูกพันธุ์เองมีพ่อแม่พันธุ์เองในอนาคตโดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อหรืออะไรเหลือยังจำหน่ายได้อีก
ครับ ครับ ใช่ ครับเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ตั้งแต่ตรงเนี้ยคือบางทีมันอาจจะแบบว่าข้ามขั้นตอนนะพี่ต้นนะ
อ่า ใช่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 ครับรายละเอียดเราให้ตรงนี้ได้สำเร็จก่อน
มันอาจจะมีผลนะบางทีแบบ ครับผม
นะแล้วเราค่อยต่อยอดของเราเอง
ก็ถึงไซส์สักระยะประมาณสักเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
เราค่อยย้ายไปบ่อที่มีขนาด
ว่างกว่า
กว้างกว่าเนี่ยอย่างที่เราเห็น
บอกอย่างนี้ครับว่างกว่า
อย่างพี่ต้นบ่อที่เราเห็นเนี่ยไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ 3.5 คูณ 4.5 ครับ
ผมว่ากำลังดีนะ
กำลังดีครับกำลัง่ดี
ไม ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปก็สามารถอยู่ได้
เพราะถ้าเลี้ยงได้ยันโตก็ประมาณ 3,000 ตัว
3,000 ตัวที่เราเห็นเนี่ยก็คือเตรียมไว้อยู่ตอนนี้ก็คือใส่น้ำขังไว้แล้วก็เดี๋ยวพี่ต้นบอกว่าก็จะต้องรองพื้น
นี่ พื้นดินเนี่ยผมจะเตรียมดินมาใส่
ครับผม
เราเติมน้ำให้ตรงนี้บ่อ80นะครับ
ครับ
เราจะเติมน้ำอยู่ที่ประมาณ60 70
ฮะก็เหลือไว้สัก20 เซน
ใช่
ครับผม
บ่อนี้ผมจะทำเป็นบ่อเพาะลูกพันธุ์อย่างเดียวเพราะการเพาะแบบรวมเนี่ยหนึ่งไม่ยุ่งยาก
ครับผม
ไม่ต้องดูแลเยอะและโอกาสที่ลูกจะรอดสำหรับมือใหม่เนี่ย
ครับ ครับผม
ผมบอกเลยค่อนข้าง 100% ถ้าอย่างบ่อวงปูเนี่ย
ครับ
เราอาจจะต้องดูแลเรื่องนิดนึงเรื่องอาหาร
ครับผม ฮะ
แต่ถ้าเป็นบ่อใหญ่เนี่ยเรามีสาลายมีพืชน้ำมีขี้ตะไคร่
ครับ ครับ ครับผม
ลูกปลาสลิดเขาจะไปเก็บกินเองอัตราการรอดนี่ค่อนข้างจะสูงมาก
โอเค อันนี้ก็สำหรับแบบว่าเริ่มแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเริ่มมีความรู้แล้ว
ตรงนี้ เรามีความรู้แล้วใช่ใช่
เริ่มประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วจากที่เราเริ่มเลี้ยงบ่อวง
ลองทดลองเลี้ยงดูก่อนใช่ครับเพราะของทุกอย่างอ่ะเราต้องดูตัวเองว่าเราสามารถดูแลมันได้ไหมอย่าไปลงทุนเห็นใครทำเยอะๆไปลงทุนบางทีเราไปไม่รอดใช่ครับ
เนาะ ครับ ครับผม ใช่ ครับผม
ครับ
ก็ในระหว่างที่เราทำอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
งานเราก็ทำได้เกษตรอย่างอื่นเราก็ทำได้
ทำงานประจำไปเลยครับทำได้ทุกอย่างครับ
ครับผม
อย่างที่รู้ปลาสลิดราคา
ครับ
การตลาดมันต้องการสูงอยู่แล้ว
ครับเขาขายกันเท่าไหร่พี่
ก็ถ้าเป็นโลแดดเดียวก็220ครับขั้นต่ำ
220ไม่ต่ำกว่า220อ่ะ
ใช่ครับแล้วแต่ไซส์ไปเลยยิ่งใหญ่ยิ่งมีราคาแพงอย่างลูกพันเราก็ขายตามไซส์ได้เลยตั้งแต่50ตังค์บาท2บาท4 บาท
ครับผม ครับ ครับผม ครับ 50 ตังค์นี่ไซส์ไหนพี่
ก็ประมาณใบมะขาม
ใบมะขามก็ขายได้ละ50 ตังค์
ก็คืออย่างไซส์ที่ได้จากเรียกไซส์50ตังค์
ครับผม
80ตังค์90 ตังค์นะครับไซส์นี้ก้อยเนี่ยเราเริ่มได้ขายได้บาทฝ่าบาท 50แล้วมีค่าไซส์ประมาณเนี้ยเราก็ขายได้2บาทแล้ว
ครับ เริ่มมีราคาละเริ่มมีราคาละ 2 บาทครับผม
ถ้าไซส์แบบไม่แก้ครึ่งอีกครึ่งนิ้วนั่นก็เป็นไซส์3บาทแล้ว
ครับ ก็คือประมาณไซส์เนี้ยเท่า2 นิ้วไซส์ไฟแช็กอะง่าย
เนี่ย ไฟแช็ก เพราะว่าไซส์เนี้ย คนสนใจเยอะเพราะว่าหนึ่งเอาเลี้ยงก็รอดแน่นอน
ครับ อืมโอเคพี่ต้นแนะนำนิดนึงเราพูดมาถึงตรงนี้แล้วเรื่องการตลาดพี่เฮ้ยฉันไปขายใครขายยังไงหาตลาดยังไงพี่
เลี้ยงแล้วรอดแน่นอน ครับ เบื้องต้นก่อนเลยเอาแน่ๆก่อนเลยผมรับซื้อหมด
อ๋อก็คือพี่ต้นรับซื้อเอง
รับซื้อเองด้วย
ครับผมส่วนหนึ่งนี่ใครเอาไปเลี้ยงแล้วไม่มีที่ขายนะมาติดต่อพี่ต้นนะ
ก็คือผมรับซื้อเองทั้งหมดเลยส่วนหนึ่ง
ครับผม
การรับซื้อผมเนี่ยผมก็รับซื้อทั้งหมดทั้งลูกพันธุ์ทั้งพ่อแม่พันธุ์
ครับผม
สมมติว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยการรับซื้อเนี่ยมันเหมือนว่าการต่อยอด
ครับ
ไม่ได้สูง
อืม
ผมก็จะแนะนำการแปรรูปด้วยการแปรรูปการตลาดแม้กระทั่งน้ำพริกปลาแดดเดียว
ครับ โอ้โหอันนี้
หรือปลาร้าปลาสลิด
ของดีเลยพี่ครับ
ก็คือการแปรรูปแล้วก็นำไปเปิดเป็นร้านอาหารได้ไปทำเป็นเมนูต่างๆได้ตรงนี้เพราะว่า
ครับ ครับผม
ถ้าเราไปซื้อของมาทำต้นทุนเราแพงเราเลี้ยงเองขายเอง
ครับ โอ้โห
ทำเอง
อันนี้เหลือเลย
เหลือๆถูกต้องครับคุณเอ็กซ์
ยังไงก็เหลือเอาแหละพี่ต้น
ครับ
นอกจากเราจะเลี้ยงตรงนี้แล้วแล้วก็คือยังเปิดโอกาสให้ความรู้กับคนที่สนใจแบบฟรีๆเลย
ใช่ครับก็คือผมทำเป็นศูนย์การเรียนรู้
ครับพี่
จุดประสงค์คือแค่ต้องการส่งมอบความรู้ส่งต่อความรู้แล้วก็แนะนำเป็นแนวทาง
ครับ ครับผม
ให้เพื่อนๆไว้ลองศึกษาดูว่าเฮ้ยเราเหมาะสมกับเราไหม
ครับผม ครับ
ถ้าเหมาะสมก็เข้ามาเรียนรู้ได้เลยครับเรียนรู้ฟรี
ครับผม
นะครับไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลยโทรมานัดล่วงหน้านิดนึง
ครับ ครับผม
ตรงนี้ผมก็ให้ข้อมูลทุกอย่าง
ครับ
สามารถกลับไปแล้วเลี้ยงได้เลย
ต้องบอกเลยนะว่าพี่ต้นคือน่ารักมากเลยพอเราทำประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วเราก็อยากจะส่งต่อโดยที่แบบว่าคือไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยแล้วก็เมื่อกี้คุยกันหลังบ้านคือบางทีมีเปิดอบรมคือใช้ตังค์ตัวเองด้วย
ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายครับ ใช้ตามตัวเองหมดเลย
โอ้โหอันนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นความสุขของเราอีกอย่างหนึ่งนะพี่ต้น
เป็นความสุขของผมที่ผมมีอยู่ใช่ใช่บางคนอาจจะเฮ้ยเปิดฟาร์มมาทำไมดีทำไมไม่ทำเองคือเรามีก็อาชีพประจำอยู่แล้วแต่ต้องการมิตรภาพอย่างเงี้ยครับเข้ามาคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันแล้วผมส่งต่อความรู้เห็นคนประสบความสำเร็จเราก็ดีใจ
เนาะ ครับผม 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 ครับ ครับซึ่งระหว่างทางที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยก็มีคนโทรเข้ามาแล้วก็มีคนเข้ามาดูงานตลอดเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าแบบว่าเป็น
ใช่ครับมีเข้ามาดูตลอด
ศูนย์เรียนรู้ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถทำได้เนาะเป็นอาชีพเสริมตกลงรับซื้อหัวไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ ฮะ
หัวรับซื้อไหม โอเคครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงปลาสลิดในบ่อปูนนะครับในใช้พื้นที่น้อยๆเพราะว่าที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี่ก็คือเป็นบ้านของพี่ต้นนั่นเอง
<laughs> ครับ ใช่ครับ เป็นบ้านผมเองนะครับแต่เพียงที่ว่าให้เกิดประโยชน์เกิดรายได้แค่นั้นเองครับ
ครับผม ครับผม ครับถ้าใครอยากรู้หรืออยากจะมาขอความรู้เพิ่มเติมติดต่อทางไหนได้บ้างครับพี่ต้น
ก็เบอร์โทรครับ
ครับ
089นะครับ6142424นะครับ
ครับผม
แล้วก็ติดตามได้ที่เพจบ้านฟาร์มปลาสลิดบ่อปูน
ครับผม
ราชบุรีครับตรงนี้ก็
ครับ
add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้
ครับผมพี่มิตรไม่ต้องโทรมานะไม่รับนะพี่มิตรไม่รับนะโอเควันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยครับขอบคุณครับครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ครับผม ได้ครับ ขอบคุณ ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเกษตรสัญจรด้วยนะครับคลิปหน้าจะพาไปไหนติดตามฮะคลิปนี้ลาไปก่อนขอตัวไปตักปลาสลิดก่อนเพราะว่าพี่ต้นบอกว่าเอาหัวไปเอาหัวไป
<laughs>
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ